สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับกบอยู่แล้วนะคะ วันนี้กบก็จะมาชวนเพื่อนๆนั่งคุยเม้าท์มอยกันนะคะ วันนี้กบมีคอนเทนต์ก็คือการเริ่มต้นดีนะคะ ในชีวิตคู่วันข้างหน้าอาจจะไม่มีปัญหานะคะ กบมีอยู่ 3 ข้อนะคะ กบขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ตรงของกบเองนะคะ กบคิดไต่ตองว่ามีอยู่ 3 ข้อนะคะ ที่กบคิดว่ามันสำคัญนะคะ ในการใช้ชีวิตคู่หรือการคบนะคะคบหาดูใจกับ แฟนหรือคบหาดูใจกับ สามีในอนาคตอะไรแบบนี้นะคะกบก็เอามาเป็น 3 ข้อหลักๆเลยนะคะ มาฟังกันค่ะว่า 3 ข้อหลักๆของกบที่กบอยากจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังน่ะมีอะไรบ้างนะคะ กบก็ขอเริ่มต้นด้วย1นะคะ กบคิดว่ามันเป็นข้อที่ควรที่จะ เป็นข้อที่1นะคะ นั่นก็คือตัวตนนะคะ ตัวตนของเรานะคะ เพื่อนๆจ๋าการที่เราจะคบหา แฟนหรือคบหาใครสักคนนะคะ เป็นคนรู้ใจเป็นคนรักหรือเป็นสามีอนาคตนะคะ เราควรจะแสดงตัวตนของเราออกมานะคะ ไม่ต้องแอปนะคะ เพราะว่า มันอาจจะมีผลต่ออนาคตของเราได้นะคะ หมายความว่ายังไง หมายความว่า เราเป็นคนยังไงเราก็แสดงให้เขาเห็นกันไปเลยนะคะ อย่างน้อยสิ่งไหนที่เราแสดงตัวตนของเราออกมาแล้ว เขาอาจจะรับไม่ได้ เราก็อาจจะรู้ว่าเขาชอบหรือไม่ชอบ เราอาจจะต้องปรับปรุงตัวเองได้นะคะ ก็อาจจะไม่เลยเถิดถึงขนาดว่าคบกันเป็นแฟนเป็นสามีแล้วมันเปลี่ยนยากอะกบคิดว่านะคะ การแสดงตัวตนออกมาเนี่ยมันจะทำให้ คนข้างๆเราอะเห็นว่าเราเป็นคนแบบไหนนะคะ กบขออนุญาตยกตัวอย่างของกบเองเลยนะคะ <laughs> อาจจะตกใจนิดนึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ฟังนะคะ กบกับสามีนะ กบอาจจะ เริ่มต้นเลยนะคะ กบเป็นคนที่ เป็นแบบนี้นะคะ กบจะแสดงไม่ว่ากบจะคบกับเป็นแฟนอะไรก็ตามที่ผ่านมานะ กบจะแสดงตัวตนของกบออกไปให้เขาเห็นเลยนะคะ ว่ากบเป็นคนแบบไหนนะคะ กบจะไม่แอปนะคะ กบก็จะ พูดแบบกบเป็นคนแบบนี้ทำแบบนี้ชอบแบบนี้ไม่ชอบแบบนี้นะคะ กบทำเลย กบทำเลยค่ะทำให้เห็นตั้งแต่เนิ่นๆหรือทำให้เห็นตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันนะคะ ก็แบบแสดงตัวตนของกบออกมาให้เห็นเลยนะคะ แต่เราก็ต้องดูด้วยนะคะว่าทีท่าของคนข้างๆเราอ่ะเป็นยังไงนะไม่ใช่ว่าเราแสดงตัวตนของเราออกมาแล้วเราไม่สังเกตนะคะ สิ่งที่เราแสดงตัวตนของเราออกมานั้น คนข้างๆหรือว่าแฟนหรือว่าคนที่เราคบหาเนี่ยเขารู้สึกยังไงนะคะ หมายความว่ารู้สึกชอบแล้วก็โอเคทำแต่ถ้ารู้สึกเหมือนกับด้วยสายตาของเขาหรือว่าปฏิกิริยาของเขาเนี่ยเราก็สังเกตนะคะ ถ้าเขาไม่ชอบเราก็โอเคนะสิ่งนี้เราไม่ควรทำนะคะ แต่กบขอยกตัวอย่างกบเลย คือกบก็แสดงเลยแบบว่าฉันชอบแบบนี้กบเป็นคนชอบสังสรรค์กบคือข้อนี้กบจะแสดงออกมาตั้งแต่แรกเลยนะคะมีเพื่อนเยอะนะคะกบพูดตรงๆกบมีเพื่อนเยอะกบชอบสังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อนๆบ่อย ก็ พาเพื่อนไปพาสามีไปเลยค่ะไปเจอเพื่อนไปอะไรแบบนี้แล้วกบอ่ะเป็นคนชอบสังสรรค์มันก็ต้องมีดื่มนะคะกบก็บอกเขาเลยว่ากบเป็นคนดื่มสามีก็ตอนแรกสามีก็ เขาก็ ไม่ตกใจนะแต่ก็คิดว่าเป็นเรื่องปกตินะคะกบก็แสดงให้เขาเห็นเลยว่ากบดื่มนะอะไรแบบเนี้ยกบก็ชอบสนุกอะไรแบบเนี้ยชอบเที่ยวชอบสนุกอะไรแบบนี้นะคะแล้วมีครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ไปเที่ยวเชียงใหม่ <laughs> เดี๋ยวกบขออนุญาตเกาคันนะคะแบบรู้สึกแพ้ กบไปเที่ยวเชียงใหม่นะคะมันเป็นการไปทริปแรกนะคะกับสามีพี่สาวสามีแล้วก็แม่นะคะเป็นทริปแรกพวกเราก็ได้พักอยู่ที่ เขาเรียกว่าแถวนิมานนะคะคือไปเชียงใหม่ทุกคนก็จะไปพักอยู่แถวนั้นเพราะว่าแถวนั้นอ่ะมันมีทุกอย่างครบครันนะคะมีคาเฟ่มีดื่มมีอะไรแบบรวมตรงนั้นคือเดินไปก็เดินไปโรงแรมก็ใกล้เดินไปเที่ยวก็ใกล้นะคะเดินไปกินอาหารก็ใกล้คือมันเป็นสวนรวมนะคะอยู่ตรงนั้นแล้วทีนี้คืนนั้นนะคะคือวันนั้นพวกเราไปขันโตกนะคะไปกับแม่กับพี่สาวสามีแล้วก็แม่สามีแล้วก็สามีนะคะไปกัน4คนนะคะแล้วทีนี้พอเราไปกินข้าวเสร็จนะคะกลับมานะคะกบก็มีแผนเพราะว่ากบก็อยากไปเที่ยวนะคะกบตอนนั้นกบอายุ27นะคะตอนนั้นกบอายุ27กบก็ชอบเที่ยวชอบดื่มอ่ะคือมันชอบสนุกอ่ะชอบปาร์ตี้อะไรแบบนี้ก็บอกสามีว่าโอเคพอเราเข้าไปโรงแรมแล้วนะคะ เราไปเที่ยวกันนะคะเราไปเที่ยวกัน ทีนี้สามีก็บอกว่าที่รักรู้ไหมว่าไปที่ไหนกบก็บอกไม่รู้ทีนี้พอลงมา พอไปส่งแม่กับพี่สาวสามีที่โรงแรมเสร็จพวกเราก็แยกตัวกันนะคะแยกตัวกันไปเที่ยวต่อนะคะแล้วก็กบก็ไม่รู้อะค่ะแต่ว่าลงไปข้างล่างนะคะที่เชียงใหม่มันจะมีรถแดงนะคะเขาจะวิ่งทั้งตลอดเลยนะคะสามารถเหมาหรือสามารถเขาวิ่งมันจะมีวิ่งผ่านเป็นรอบเมืองก็มีหรือว่าเหมาก็ได้นะคะนี่เราก็โบกรถแดงนะคะตอนนั้นรถแดงว่างนะคะไม่มีผู้โดยสารเราก็ถามว่าเนี่ยเรามีอะไรมีที่แนะนำไหมคะที่เราอยากไปเที่ยวกลางคืนอะไรแบบนี้เขาก็แนะนำนะคะเป็นชื่อร้านปั๊มอัพนะคะก็เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่นั่นเลยนะคะพอไปที่นั่นกบก็ ไปถึงนะคะ พนักงานก็จะมาถามกบว่าจะสั่งเครื่องดื่มอะไร <laughs> แล้วทีนี้กบก็สั่งแบบเป็น แอลกอฮอล์นะคะที่มันเป็นแบบ เป็น cooler อะไรแบบนี้มีความลักษณะเป็นลิตรอะไรแบบนี้นะคะเป็นแอลกอฮอล์ที่แบบน้ำเหลืองๆอ่ะแล้วก็ลักษณะเป็น cooler นะคะทีนี้กบก็ ดื่มนะคะ ดื่มแบบว่าทีนี้เสร็จจนแบบว่าก็สนุกอ่ะมีเป็นเพลงก็สนุกก็ดื่มก็ทีนี้เสร็จเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่กบสั่งมามันไม่หมดนะคะ ทีนี้กบก็บอกแฟนกบบอกว่า แต่กบก็ให้เขาดื่มนะคะเขาไม่ค่อยชอบ แต่เขาก็ไปได้คือเขาไปได้ทุกที่ ถ้ากบพาเขาไปไหนเขาไปได้ทุกที่เขาไม่ขัดนะคะ คืออะไรก็ได้อะไรนะคะเขาก็ไปตามกบตลอด แล้วทีนี้เสร็จก็มันก็ดื่มแอลกอฮอล์นะคะ มันก็ค่อนดื่มแอลกอฮอล์นะคะ มันก็เมานะคะ แล้วกบก็บอกว่ากบก็บอกแฟนกบว่าบอกสามีกบบอกว่าเนี่ยฉันเสียดายแต่ฉันจะพยายามดื่มสามีกบบอกว่า มันไม่ make sense คือ ดื่ม เมาแต่ว่าทำไมต้องดื่มให้หมดไม่เขาไม่ get อะไรแบบนี้กบก็พยายามดื่มจนหมดแล้วกลับมาวันนั้นสถานการณ์ก็ไม่ค่อยดี ก็คือกลับมาสามีก็แบกกบขึ้นไป take care กบนะคะ คือตื่นเช้าขึ้นมาเขาก็มาพูดแบบ joking กับแม่กับพี่สาวบอกว่าเนี่ยเออแปลกเนาะคนเราคือเมา แต่พยายามจะดื่มให้หมดเพราะความเสียดายอะไรมันก็เป็นเรื่องแบบขำๆไปนะคะ ทีนี้อย่างที่บอกกบก็แสดงทุกอย่างเลยนะคะ กบไม่กักนะคะ กบแสดงตัวตนให้สามีกบเห็น เริ่มต้นเลยจะชอบอะไร เป็นคนนิสัยใจคอแบบไหน แสดงให้เขาเห็นเลยนะคะ โอเค มาข้อ2นะคะเพื่อนๆจ๋าอาจจะพูดยาวไปนิดนึงนะคะ ข้อ 2 ก็คือการโกหกนะโกหกหรือปกปิดนะคะกบว่าคิดว่าทุกคนเป็นนะ ทุกคนก็ไม่ชอบการโกหกนะ อย่างเราก็ไม่ชอบการโกหกนะคะ หรือคนที่เราคบกันหรือแฟนหรืออะไรก็ตามเขาอาจจะไม่ชอบคนโกหก คือไม่มีใครชอบการโกหกนะคะ เราพยายามจะพูดทุกเรื่องเลยนะคะ ต้องพูดทุกเรื่องนะคะ เริ่มต้นกัน แต่เราก็ต้องดูจังหวะเวลาด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่า เพิ่งเจอกันปุ๊บพูดเลยนะคะ โอเค กบก็จะ แต่กบอ่ะเป็นคนที่พูดเลยนะ อันนี้กบไม่ค่อยดีนะ แต่ถ้าเป็นเพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆก็ต้องดูเวลาจังหวะที่เหมาะสมนะคะ เวลาจังหวะที่เหมาะสมถึงจะพูดเรื่องนั้นๆนะคะ แต่กบไม่นะกบพูดเลย อันนี้กบขอยกตัวอย่างของกบ คือตอนแรกนะคะกบ อย่างที่บอกกบกับสามีคุยกันทางโทรศัพท์ก่อน เพราะว่าพี่สาวแนะนำให้พวกเราเจอกันนะคะแล้วคุยกันโทรศัพท์ก่อนนะคะพอคุยโทรศัพท์เสร็จก็อีเมลนะคะ แล้วเราก็คุยกันทางอีเมลนะคะ ส่วนมากจะคุยกันทางอีเมลมากกว่าคุยโทรศัพท์นะคะ แล้วทีนี้ขออภัยค่ะ คันจมูกอีกแล้ว คันจมูกอีกแล้ว แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บ สามีก็บอกว่า ฉันต้องการให้คุณอ่ะฉันไม่อยากให้คุณทำงานแล้ว คือเขาไม่อยากให้กบทำงานแล้ว แล้วทีนี้อ้าวไม่ทำงาน ตอนนั้นอ่ะกบทำบ้านอยู่นะคะ สร้างบ้านกับแม่นะกบทำบ้านสร้างบ้านกับแม่ ทีนี้กบก็เป็นหนี้นะคะ เป็นหนี้เพราะว่าก็เป็นหนี้เพื่อจะเอาเงินอ่ะมาทำบ้านนะคะ ก็ต้องผ่อนจ่ายอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้เขาบอกว่าเขาอ่ะ แต่สามีกบเป็นคนตรงเหมือนกัน ฉันไม่อยากให้คุณทำงานแล้วอยากให้คุณกลับไปอยู่ที่บ้านกับครอบครัวอะไรแบบนี้ คุณใช้จ่ายเท่าไหร่ต่อเดือนถึงจะโอเคถึงจะพอ balance อะไรแบบนี้กบพูดไปเลยค่ะครั้งแรกเลยนะคะตอนนั้นน่ะยังไม่ได้แค่คุยโทรศัพท์แล้วก็อีเมลนะคะยังไม่ได้เจอหน้าเจอตานะคะคบกันคุยกันได้แค่1เดือนหรือเกือบเดือนกว่าๆเองนะคะคุยเลยกบถือโอกาสพูดไปเลยนะคะว่า โอเคกบต้องมีความภาระนะกบภาระใช้จ่ายแบบนี้แบบนี้แบบนี้และข้อแรกนะคะที่กบพูดกับสามีกบนะคะบอกว่ากบจะต้องดูแลครอบครัวหรือว่าคนเป็นแม่นะคะกบอ่ะกบก็บอกเขาตรงๆไปเลยนะคะว่า ผู้หญิงที่อยู่กับกบทุกวันนี้กบที่กบเรียกเขาว่าแม่ทุกวันนี้เขาไม่ใช่แม่ฉันนะแต่ว่าเขาเลี้ยงฉันมานั่นหมายความว่าเขาเลี้ยงฉันมาตั้งแต่เด็ก หมายความว่าฉันจะต้องดูแลเขาจนเขา นะคะจนเขาแบบอะไรก็ตามนะคะทีนี้เขาก็ โอเคเลยนะคะเพื่อนๆเขาก็ถามว่าโอเค เท่าไหร่ยังไงอะไรยังไงบอกเขาเลยเดี๋ยวเขาก็ จะส่งให้เขาแบบมันง่ายมากเลยนะคะคือไม่ยากเลยนะคะคุยกับสามีก็คือ บอกเขาอย่างนี้เขาบอกโอเคโอเคงั้นคุณก็เตรียมเก็บของนะคะเก็บของกลับบ้านอย่างเงี้ยอะไรแบบเนี้ยก็คืออย่างที่บอกเรื่องเงินเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะกบสำหรับกบคิดว่าเรื่องเงินมันสำคัญเรามีอะไรเนี่ยเราพูดกับเขาตรงๆนะว่าเขาจะสามารถดูแลเราได้ไหมเพราะว่าเขายื่นข้อเสนอให้เรากลับไปอยู่บ้านนั่นหมายความว่าเขาต้องสามารถดูแลเราได้นะคะอันนี้กบ ยกตัวอย่างตัวกบเองนะคะเขาจะต้องดูแลเราได้เพราะเขายื่นข้อเสนอว่าอยากให้เรากลับไปอยู่บ้านในขณะที่กบกำลังทำงานอยู่นั่นหมายความว่าเขาต้องสามารถ support กบได้กบก็เลยพูดไปตรงๆนะคะเพราะว่าเรื่องเงินเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะคะพอเราแต่งงานอยู่ด้วยกัน ไปนานๆนะคะเราไม่รู้อนาคตนะคะว่าเราจะอยู่กับผู้ชายคนนั้นนานแค่ไหนนะคะแต่การพูดตรงๆกับเขาอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะจนทุกวันนี้นะคะกบกับสามีนะคะแต่งงานกัน13ปีนะคะสามีไม่เคยมีปัญหาเรื่องการส่งเงินกลับไทยให้คุณแม่กบเลยหรือแม่กบเลยนะคะเพราะว่านั่นคือเขาคิดว่ามันนั่นคือหน้าที่นั่นคือสิ่งที่เขาควรจะทำและต้องทำนะคะก็คือกลายเป็นไม่เคยมีปัญหาเรื่องเงินเลยนะคะโอเคข้อที่3นะคะ ข้อที่3ของเราก็จะวกไปอยู่ในข้อที่2เมื่อกี้นะคะข้อที่3ของเราก็คือเรื่องเงินนะคะเรื่องเงินนะคะเรื่องเงินเงินเนี่ยมันก็สิ่งสำคัญนะคะข้อนี้ก็คือวกกลับไปข้อที่ข้อ2เมื่อกี้เลยค่ะอย่างที่กบบอกนะเรื่องเงินมันสำคัญนะคือการที่เราจะบอกว่ามันไม่สำคัญหรอกแต่มันจะสำคัญในอนาคตของเรานะคะคือสำหรับกบแล้วกบคิดว่า มันจะสำคัญนะคะในอนาคตของเรานะคะเราอาจจะบอกว่าโอเคอย่าเพิ่งพูดเลยอย่าเพิ่งพูดเลยตอนนี้หรือว่าอย่าเพิ่งพูดเลยเดี๋ยวมีโอกาสเหมาะๆค่อยพูดโอเคมีโอกาสเหมาะๆก็ค่อยพูดได้นะคะแต่เราควรจะพูดนะคะถ้าเขายื่นข้อเสนอหรืออะไรต่างๆมาให้เราเราควรที่จะพูดกับเขาไปตรงๆนะคะโอเค คุณทำให้ฉันได้แค่นี้โอเคไม่เป็นไรเราพูดตรงๆนั่นหมายความว่าเขาให้เรามากน้อยแค่ไหนเราสามารถคุยกันได้นั่นคือสิ่งที่กบบอกไงคะคือของกบเนี่ยมันเป็นเคสอีกเคสหนึ่งนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าผู้ชายหรือคนที่เราคบอยู่นะคะ เขาบอกว่าโอเคมันเยอะเกินไปนั่นหมายความว่าเราอาจจะสามารถคุยกันได้นะคะสามารถคุยกันได้โอเคทำแบบนี้แบบนี้โอเคคุณไม่ต้องรับผิดชอบฉันหมดก็ได้เดี๋ยวฉันทำแบบนี้โอเคถ้าฉันไปทำงานคุณจะว่ายังไงคือเราสามารถคุยกันได้ไงคะกบก็ถึงบอกไงว่าการคุยอะดีที่สุดนะคะ ข้อ3ข้อที่กบพูดมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญกับชีวิตคู่มากๆเลยนะคะ กบถึงเน้นย้ำนะคะว่า เรื่องแบบนี้นะคะอยากมีชีวิตคู่ให้ยาวนานนะคะเรื่องแบบนี้เราจะต้องคุยกันนะมันนี่กบมาค่อนข้างที่จะซีเรียสคือก็อยากเอาแบบว่าเอาประสบการณ์แล้วก็ความจริงนะคะออกมาพูดให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะคืออย่างที่บอกว่า3ข้อเนี่ยมันเป็น3ข้อที่ มันจะต้องมีเลยนะคะในการคบกันในการเจอกันในการเป็นแฟนหรือเป็นสามีภรรยานะคะกบถึงบอกว่ามันสำคัญมากๆนะคะกบเนี่ยอย่างที่บอกกบกับสามีนะคะก็ยังขออนุญาตพูดอีกนะคะกบกับสามีอยู่ด้วยกัน13 ปีนะคะกบกับสามีไม่เคยมีปัญหาเรื่องเงินเลยนะคะไม่เคยเลยแม้แต่นิดเดียวครั้งหนึ่งก็ไม่เคยนะคะสักครั้งก็ไม่เคยนะคะคือ เขาเข้าใจนะคะเราต้องอธิบายให้เขาเข้าใจนะคะในสิ่งที่เราพูดนะคะเราต้องมีเหตุผลนะคะเรา สิ่งที่เราพูดไปเนี่ยเรามีเหตุผลฟังขึ้นไหมแต่กบก็ให้เหตุผลเขาทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ จนทุกวันนี้นะคะอย่างเช่นเรื่องดื่มเนี่ยเขาไม่เคยห้ามกบนะคะ เพื่อนๆอาจจะเห็นหลายๆคลิปที่เวลากบไปช้อปปิ้งหรือว่าไปซื้อของกบก็จะซื้อแอลกอฮอล์ของกบมาเขาก็ไม่เคยขัดนะคะนั่นคือ ชีวิตของฉันนะคือความสุขของฉันก็คือเขาไม่นะคะเขาไม่เคยปฏิเสธว่าโอเคถ้ากบแบบ ไม่ได้ออกไปเขาก็ทำงานเขาก็แวะซื้อมาให้กบคือ มันเป็นเรื่องปกติสำหรับเราสองคนแล้วค่ะก็คือเหมือนกับเขาเรียนรู้ซึ่งเหมือนกบเรียนรู้ซึ่งกันและกันกับเขาเขาเรียนรู้กบกบเรียนรู้เขานะคะอันนี้กบก็ยกตัวอย่างในตัวของกบเองนะคะว่าเขาแบบว่าเรียนรู้กบมากอะไรแบบเนี้ยกลายเป็นทุกวันนี้พูดกันนิดเดียวก็เข้าใจนะคะพูดกันนิดเดียวก็เข้าใจ นั่นแหละค่ะพูดกันนิดเดียวก็เข้าใจนะคะไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนะคือแค่พูดเขาก็เข้าใจแล้วค่ะนั่นแหละค่ะกบก็ถึงบอกว่ามันก็เป็นส่วนสำคัญนะคะที่แบบว่ามันทำให้ชีวิตคู่ของเราครองรักหรือว่าไม่มีปัญหากันมาจนถึง ขนาดนี้นะถึงแม้ว่ากบจะย้ายมาอยู่อเมริกานะกบมีปัญหาในหลายเรื่องนะ กบมีปัญหาในหลายเรื่องในชีวิตนะไม่ได้เกี่ยวกับเราสองคนนะคะหมายความว่าอะไรหมายความว่าส่วนมากปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่ให้เราต้องแก้ไขนะคะในชีวิตคู่ของเราการมีชีวิตคู่มันก็ต้องคือสองคนมาอยู่ด้วยกันนะคะมันไม่ได้อยู่แค่เราสองคนนะคะเหมือนกบแต่งงานกับเขากบก็ต้องแต่งงานกับครอบครัวเขาด้วยหรือเขาแต่งงานกับกบกบเขาก็ต้องแต่งงานกับครอบครัวกบด้วยนั่นหมายความว่า เราจะต้องเป็นครอบครัวซึ่งกันและกันนะคะทีนี้มันก็เลยต้องแบบอาจจะมีปัญหาทางครอบครัวกบบ้างหรือแต่ก็ไม่มี <laughs> ไม่มีอาจจะมีปัญหาทางครอบครัวสามีบ้างอันนั้นก็คือการเรียนรู้ที่จะ แก้ปัญหาในครอบครัวนะคะก็กบกับสามีไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกันเลยค่ะอันนี้เรื่องจริง โอเคค่ะกบก็หวังว่า สิ่งที่กบพูดไปอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆท่านไหนที่กำลังติดคบหาคบกันอยู่หรือว่ากำลังเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะก็อย่าลืมเอาสิ่งที่กบพูดไปใช้หรือว่าไปคิดดูก่อนก็ได้ค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆกบขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะกบขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะเพื่อนๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะขอให้เพื่อนๆรวยๆเฮงๆนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะใครทำ YouTube ก็ขอให้ได้ยอดวิวเยอะๆเป็นหลักแสนหลักล้านนะคะโอเคค่ะกบไปแล้วรักเพื่อนๆทุกคนค่ะ